สวัสดีครับเพื่อนๆบ่อปลาครับทำเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ Facebook ก็ตอนนี้มาเช็คอุณหภูมิน้ำตอนเวลาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงกว่าเลย น้ำก็ยังเย็นอยู่นะครับ น้องปลาก็มีความสุขดีทุกๆตัวเลยนะครับ รู้สึกว่า รู้สึกว่าน้องมีความสุขมากขึ้นนะครับ นะครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้นะครับ หลายๆคนถามมาเรื่องของวิธีการทำวัสดุอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมว่างจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ตั้งแต่ท่อนบนยันจนถึงท่อนล่างนะครับ ว่าใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง ใช้ปั๊มตัวไหนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า องศานะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ กับ cooling tower ในราคาประหยัดประหยัดนะครับ แถมยังประหยัดไฟด้วยนะครับ ก็คือทั้งชุดอะทั้งปั๊มบวกพัดลม กินไฟอยู่ประมาณไม่เกิน สองร้อย วัตต์ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าประหยัดไฟมากเลยนะครับ กับบ่อขนาด ยี่สิบหก ตันของผมนะครับ ถือว่าแฮปปี้ครับ แล้วก็ระยะเวลาในการใช้งานของวัสดุอุปกรณ์ด้านใน ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ได้นานไหม แล้วก็เวลาใช้นานๆ แล้วจะมีผลกับน้องปลาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราเราค่อยมาศึกษาดูพฤติกรรมของปลา ดูอ่าสุขภาพร่างกายของน้องกันอยู่เรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าก็นี่คือเป็นการทดลองนะครับ ทดลองลองคิดเองทำเองดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันน่าจะใช้ได้อะไรนะครับ ก็หลักการก็เหมือน cooling tower ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าวัสดุอุปกรณ์ข้างใน คือจะมีอากาศที่วิ่งผ่านน้ำเยอะกว่านะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับ ยี่สิบสาม องศาในในเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายสอง ถือว่าโอเคครับ แดดเปรี้ยงๆเลย <laughs> ไม่มีร่มแม้แต่น้อยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันนะครับ